ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภมาขอพรจากปู่ดำ พุทโธ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปู่ดำปกปักรักษาลูกหลาน ผู้ข้าและทุกๆคนที่เห็นคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง ขออนุญาตปู่ จุดธูป ขอโชคขอลาภเด้องวดที่มาวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ละปู่ อนุญาต จุดธูป โชคขอลาภ ปู่ มีแฮงนะปู่เด้อ จุดนี้ล่ะ ขออนุญาตปู่ดำ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้โรคให้ภัยเด้อปู่ จุดธูป โชคเป็นหลวงเด้อปู่ เป็นพ่อสามตัวตรงๆเด้อปู่ รางวัลที่หนึ่งให้ลูกให้หลาน ให้ผู้ที่ เห็นคลิปนี้เป็นถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง ลอตเตอรี่เด้อปู่เด้อให้ถูกหวย ลูกหลานขออนุญาต ปู่ จุดธูปลูกหลานก็เป็นลูกเผิ่งคนเทียนในปู่นี่ล่ะ คือว่านายสมชาย หลักสนาม ปัจจุบันเฮานี่ล่ะปู่ แต่ตอนนี้ก็ปัจจุบัน คนพะยอม ที่แก่พุ่นล่ะ ครอบครัวก็บ่ได้ลืมปู่จักเทื่อดอก ปู่นี่มา โชคให้ลาภ ปู่ดำคุณโก ปู่ก็เคย ให้โชคให้ลาภ พี่น้อง หลายๆคนเนาะ ขออนุญาต จุดธูปปู่ เห็นพ่อ ลูกหลานนี่ <coughs> มีโชคมีลาภ ผู้ที่เห็นคลิปนี้ก็ให้ <coughs> มีโชคมีลาภเด้อปู่เอ้ย มีดีมีแฮงเป็นรถท่วง เนรมิตให้ <coughs> ลูกหลานเห็น พี่น้องผู้ที่ลงคลิป ในช่องยูทูบสมชายชาแนลก็ให้มีโชคมีลาภปู่ดำ ที่บ้านซาหาบ้านลือลูกหลาน เดี๋ยววันที่ 1ผู้ที่เห็นก็ให้เป็นมีโชคมีลาภคือกันนะปู่ ขออนุญาต แล้วกันนะปู่เนาะ อืม <coughs> อืม ประตูเด้อ ศาลเจ้าพ่อปู่ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านซาหาบ้านลือผู้ขา วันนี้มาขอโชคขอลาภ มาขอเพิงใบบุญจาก ปู่ดำอยู่กุดโก ซึ่ง เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ อยู่บ้านหนองเม็กหมู่ที่ 1ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ผมมาขออนุญาตถ่ายคลิป ลามาขออนุญาตจุดธูป เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 สิมาฮอดสิมาถึงนี่ละปู่ ให้ปู่นี่ได้ โปรดภายลูกภายหลาน ให้ลูกหลานนี่มีโชคมีลาภ เห็นเลขเห็นเบอร์เด้อ ผม พี่น้อง ผมคือ ครับผม ศาลเจ้าพ่อปู่ดำ สร้างในวันที่ 18 มิถุนายน 2558 นะครับ น้อง ถวายปู่ดำจุดธูป ขอพร ปู่ขอโชคขอลาภ ปู่ดำ ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีโชคให้มีลาภ สุขหายโศกหายโรคหายภัย ที่เห็นคลิปนี้ก็ให้ มีโชคมีลาภให้เห็นถูกหวย รวยลอตเตอรี่ทุกคนเนาะศาลเจ้าพ่อปู่ดำศักดิ์สิทธิ์ เป็น จุดเป็นหมองที่พี่น้องบ้านหนองเม็ก หมู่ที่ 1หมู่ที่ 12บ้านหนองเม็กตรงไม้ไผ่เงินนี่แหละ เขตตำบล ทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหมู่บ้านศักดิ์สิทธิ์ พี่น้อง จะได้มากราบมาไหว้ มาขอพร ปู่ก็เคยให้ โชคให้ลาภ พี่น้องหลายหม่องหลายบอน หลายคนก็ได้ถูกหวยด้วยลอตเตอรี่นะ ปู่เนาะขออนุญาตปู่กันแล้วกัน อนุญาตปู่เด้อทุกท่าน มาจุดธูป ให้เห็นในพ่อ ให้พ่อ เอาเด้อ เห็นตัวใด ตัวใด จะให้พ่อให้เห็นเด้อปู่ ลูกหลานถูกรางวัลที่ 1สิมาหาปู่ใหม่จนว่าปู่สิ อยากฟังหมอลำบ่อยากฟังมึงกองยาวบ่แล้วก็ปู่เด้อ ฟังลูกให้หลานนี่ได้เห็นได้พ้อ คือรางวัลที่ 1ในลำมิต ให้ลูกให้หลานนี่ได้เห็นได้พ้อ ที่เมืองคลิปนี้ก็ สาธุไปเพิ่นได้เห็นเด้อปู่เด้อ เห็นหลวงพ่อ ลูก หลานใหม่มาหน้าก็เลยไปหอดปู่ ก็เลยมา กราบมาไหว้ปู่ ครับผม นะครับนี่คือ ศาลเจ้าพ่อดำซึ่งตั้งอยู่ ริม ฝั่งกุดโกบ้านหนองเม็ก พี่น้อง บ้านหนองเม็กหมู่ที่1ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ <coughs> ครับปู่เด้อ จุดถูกอ่ะ ลอง แล้ว ปู่ให้สี่มาก่อนเนาะเดี๋ยวอีก2ตัวอ่ะปู่ ปวดท้ายหลานนะปู่เด้อ ปู่ให้เห็นแล้วสี่โอ้เลขสี่สวยงามมากเลยพี่น้อง นะครับ นะครับผม <coughs> น้อง ผมมาไหว้ ปู่ดำ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ตั้งแต่ผมเกิดมาเป็นเด็กน้อยนะครับผมก็อยู่ ที่ว่าอยู่กุดโกที่ว่าอยู่บ้านหนองเม็กนะครับผม ไงไม่น่าอยู่แถวนี้ เพราะว่าที่เป็นกลางกลางคืนไปไกลไปไกลก็เอินหาปู่เอินหาบารมีปู่คุ้มครอง ปู่ดำเป็น ผู้ที่ดูแลลูกหลานไกลยุคไกล ไกลไปไกลมากก็ได้กราบได้ไหว้ปู่ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง ย้ำนะครับนี่คือ ศาลเจ้าพ่อดำ บ้านหนองเม็กหมู่ที่ 1ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ด นะพี่น้อง มากราบมาไหว้ มากราบมาไหว้มาหาปู่ นะพี่น้องมาถ่ายคลิปขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะ ผู้ข้าก็เป็นลูกเพิ่งคนเทียน กูอยู่นำเพิ่นมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ตั้งแต่ กุโกตั้งแต่กู้ก่อมตั้งแต่หน้าหนองไหตั้งแต่บริเวณหม่องนี้เป็นป่าพี่น้องก็พัฒนาไปตามกาลเวลาเนาะก็เป็นเรื่องปกติพี่น้อง เพิ่นว่า กาลเวลาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ พี่น้อง <coughs> นะครับผม พา น้องไปเมืองนะครับผม ปู่เพิ่นให้แล้ว4นะครับผม ถ้ามี4ถ้ามี4มี3มี2หรือว่ามี1เนาะก็จะตรงกับ ก็จะตรงกับ เนี่ยพ่อใหญ่หม่องอื่นเพิ่นให้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขก็ออกตัวเดียวกันนะพี่น้องนะครับผม ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อผู้ข้า โชคมีลาภ อยู่เย็นเป็นสุขนี่นะครับผม นี่ คือบริเวณ ศาลเจ้าพ่อดำ ซึ่งตั้งอยู่ ฟังกุดโกตั้งอยู่หลังโรงเรียน เมืองทุ่งวิทยาหรือว่าโรงเรียนบ้านหนองเม็กนะครับผม พี่น้องไปเมืองนะครับผม เป็นไฮแล้ว4นะครับ ถ้ามี2มี3มี1ก็แสดงว่า หวยงวดที่มา16กรกฎาคม2567เนาะ ครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคแต่ว่า ผู้ขาก็มีความหวังเนาะความหวังว่าปู่นี่ อยากให้โชคให้ลาภลูกหลาน ครับเพื่อปู่เพราะผู้ขาก็อยู่นำปู่มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ อยู่นำหมายความว่า ไปไกลไปไกลกับมาให้มาหน้าก็หาปู่นั่นล่ะ หาปู่ เป็นอย่างสี่น่าจะเป็นเลข 7นะ อีกตัวหนึ่งนะปูเนาะพี่น้อง มันจะเป็นเลข7เราอีกตัวหนึ่งปูกันหายอยู่ นะครับพี่น้องยุคไก่ยุคไก่ดื้อนะครับ เห็นมาบ่ได้เห็นคลิปผมนี่กะสาธุ ขอพรจากปู่ดำนะครับผมก็ ไปทุกที่ที่ไปได้เนาะเราไปหาโชคหาลาภ ไปขอพร จากปู่ ว่าไปหาแน่ไปนี่แน่เนาะพี่น้อง ไปหาขอโชคขอลาภ ขอหวยขอเบอร์ นะครับผมพี่น้องนะผม เป็นเด้อสี่ น่าจะเป็นเลข7เนาะตัวที่สองน่าจะเป็นเลข7เป็นเลข7รอรุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ปูให้แล้ว 4 7เนาะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม พาพี่น้องขึ้นไปเมืองนะครับผมให้แล้ว4เหลืออีกตัวหนึ่ง เนาะปกตินี่เป็นวัตถุเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่จะมีอยู่3ตัว ฉะนั้นกับพี่น้องกะนะครับรอพี่น้อง เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เนี่ยปู มาขอปู ให้ ปูนี่ ปกปักรักษาลูกหลาน พี่น้องเป็นมือนะผม น้องเป็นมือนะครับผมดูด้วยกันนะครับ น้อง มึงนำกัน ดูเด้อเนรมิตลูกหลาน เห็นให้เห็นแล้วก็ให้เขาความฝันเด้อปูเด้อ ฝันบอกลูกบอกหลานบอกพี่บอกน้องทุกคนนั่นล่ะ ก็เลยว่าบอกแต่พวกข้าผู้เดียวดอก ทุกคนหลานบ่ได้ว่า เอาให้บอก ลูกหลานผู้เดียว บอกทุกคนนั่นล่ะ เพราะว่าลูกเพิ่งสวนเทียนผู้ทุกคนคือกันอยู่ ตัวที่3ยังไม่ทันเห็นนะครับผม ยังไม่ทันเห็นนะ ยังไม่ทันเห็น เห็นแล้ว4 7 4 7 ดูด้วยกันนะครับ พ่อปู่ดำเพิ่นนะครับเพิ่นเนรมิตเห็น476นะครับ476 476ตัวพี่น้องเด้อ ปู่ ไปเข้าฝันลูกฝันหลาน ปู่อยากถูกวันที่หนึ่งหรือว่ารางวัลอื่นที่พ่อ จะมาบูรณะพ่อจะเนี่ยมา เสริมมาสร้างว่าปู่อยากฟังกองมึงจากมึงกองยาวจากมึง มาล่ำก่อนจริงบอกปู่จ้ะ ผมลูกหลานปู่เด้อครับผม476โอ้สาธุเจ้าปู่เด้อสาธุกันละกัน เนาะ สาธุกันละกัน นะครับผม476ปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้วปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้วเด้อพี่น้อง ปู่ให้แล้ว476นี่คือศาลเจ้าพ่อดำ อยู่กุดโกหลังโรงเรียนบ้านหนองเม็ก หมู่ที่1ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สาธุเด้อปู่ นี่นะ ผม ปู่นี่ไม่เห็น476นะครับขออนุญาตปู่จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สาธุสาธุสาธุ อนุญาต ดูด้วยปฏิทิน บ้านกูเด้อ มีแห้ง ฟันบอกถูกหลานเด้อปูมาแรงนี่ละ วันที่16 กรกฎาคมสิฮอดนี่ละปูลูกหลานท่านพ่อ มาพ่อก็จะได้มา พี่น้องผู้บรรทุกหวยมันจะได้มา บูรณะเนาะปูเนาะพอเป็นไปได้ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างมาเสริมมาเติมมาแต่งกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตจบคลิปนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ